สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรคู่คี่นะครับ หลักร้อยบนหลัก10บนแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับครบทั้ง3สูตรนะครับซึ่งสถิติในงวดที่ผ่านมาสูตรมันก็เข้าดีทั้ง3สูตรนะครับ งวดใหม่ในวันที่1เมษายนนะครับจะได้อะไรเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันต่อนะครับก่อนจะไปดูแนวทางทั้ง3สูตรนะครับก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะลงรวมเลยนะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาลงหลายรอบนะครับ มาดูคู่คี่ร้อยบนกันก่อนนะครับ ในงวดที่ผ่านมาคู่คี่หลักร้อยบนนะครับผมจะลงสูตรคู่ไว้2สูตร สูตรคี่ไว้2สูตรนะครับเพราะว่าหลักร้อยงวดที่ผ่านมาก็ถือว่ามันยากอยู่นะครับ ผลปรากฏว่า เลขคู่เข้านะครับหลักร้อยคือเลข8นะสูตรที่1กับสูตรที่2เข้านะครับสูตรที่1วิธีการคำนวณใช้หลัก10หน้าครั้งที่1บวกหลัก10หน้าครั้งที่2บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2นะครับได้เลขเด่นเลขเดียวจะคู่จะคี่ก็อยู่ที่ตัวนี้นะครับ สูตรที่2ใช้หลักหมื่นบวกหลัก10บนบวกหลัก10ท้ายครั้งที่2บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2ก็ได้เลขเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับว่า สูตรนี้หลักร้อยเนี่ยจะได้คู่หรือคี่นะครับ มาดูสูตรที่1กันก่อนนะครับสูตรที่1ใช้หลัก10หน้าครั้งที่1คือเลข2นะครับ บวกหลัก10หน้าครั้งที่2เลข0สูตรมันบวกแค่3หลักนะแล้วก็บวกหลักหน่วยท้าย ครั้งที่2เลข4บวกแค่นี้นะครับไม่มีคงที่นะครับ2บวก4ได้6ได้เลข6เป็นเลขแรกนะครับ ในสูตรที่1สูตรที่1ได้เลข6เป็นเลขคู่นะครับ มาดูสูตรที่2นะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับจะคู่หรือคี่ สูตรที่2เราจะใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลข2บวกหลักพันเลข5บวกหน่วยบนเลข3บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1เลข3บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2เลข4สูตรก็ไม่มีคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็บวกแล้วก็ได้เลยนะครับ2 5 3 3 4ครบนะครับ2บวก5ได้7นะครับ7บวก3ได้10 10บวก3ได้13 13บวก4ได้17สูตรที่2ได้เลข7นะ สูตรที่2ได้เลข7 งวดใหม่นะครับในวันที่1เมษายน ทั้ง2สูตร ไม่เหมือนกันนะครับสูตรแรกได้เลขคู่ สูตรที่2ได้เลขคี่นะมันตอนนี้ก็น่าจะทำให้สับสนละเพราะว่า มันมีทั้งคู่ทั้งคี่นะครับดังนั้นในงวดวันที่1เมษายนมันจะต้องมีสูตร1เข้า มีสูตร1หลุด อยู่ที่ว่าจะเลือกถูกหรือเปล่านะครับดังนั้นตรงนี้ก็เอาไว้พิจารณาไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันที่หลังเพราะว่าตัวเลขมันไม่ชนกันนะครับมันไม่ชนกันมันคู่กับคี่เนี่ยมันเลือกยากนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปช่วงท้ายอีกทีนะครับเดี๋ยวจะลงสูตรใหม่เพิ่มเติมลงมาอีก จะได้รู้ว่ามันจะเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่นะครับ หลักร้อยจบไปนะครับสูตรเก่าเดี๋ยวข้ามมาดูหลักสิบนะครับ หลักสิบ คู่คี่10บนในงวดที่ผ่านมาทั้ง2สูตรนี้ก็เข้าดีหมดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันได้เลขคี่กับเลขคี่เห็นไหมครับก็หลัก10เป็นเลข7ก็คี่ถูกทั้ง2สูตรเลยนะครับ วิธีการคำนวณในสูตรที่1ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหน่วยหน้าครั้งที่2ก็ได้เลขเดียวนะครับ สูตรที่2ใช้ร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยท้ายครั้งที่1ก็ได้เลขเดียวนะครับคู่คี่ก็อยู่ที่ตัวเดียวตัวนี้นะครับ มาดูหลัก10กันก่อนว่างวดใหม่ จะได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่1นะครับเอาหลักแสนเลข0บวกหลักหมื่นเลข2บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2เลข4บวกกันแค่3หลักนะครับ2บวก4ได้6ได้เลข6สูตรที่1ได้เลข6นะครับเลขคู่นะครับ เอามาดูสูตรที่2นะครับจะได้เลขคู่หรือจะได้เลขคี่นะครับ สูตรที่2นะครับเราใช้หลักร้อยบนเลข8บวกหลัก10บวกหลักหน่วยล่างเลข3บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1เลข5บวกกันแค่3หลักนะครับก็เท่ากับเลย3บวก8ได้11นะครับ11บวก5ได้16ได้เลข6ได้ตัวเดียวกันเลยนะครับ8บวก3ได้11 11บวก5ได้16สูตรแรกได้เลข6บวกได้6สูตรนี้บวกได้16ก็ได้เลข6เหมือนกันนะครับ ดังนั้น หลัก10บนนะครับสูตรเก่าคู่คี่ ได้เลขคู่นะครับ ดูแล้ว ก็น่าจะมีโอกาสอยู่เพราะว่า มันชนกันนะครับมันชนกัน งวดก่อนก็9กับ9เหมือนกันมานะครับงวดนี้6กับ6งวดหน้านี้สงสัยหลัก10บนจะเป็นเลขคู่สละมั้งครับ ท่านผู้ชมก็คิดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางนะครับถ้าไม่ชอบ ก็ผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวเลขมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะว่าตัวเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ ใครชอบสูตรไหนค่อยเลือกนำไปใช้งานเอานะครับสูตรเก่าหลัก10บน งวดใหม่ได้เลขคู่เหมือนกันนะครับผมต้องคิดละเลขคู่นะครับผมก็ชอบอยู่นะครับเอาเดี๋ยวเรามาดูสูตรหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนนะจะได้คู่หรือคี่คราวนี้นะครับ คู่คี่หน่วยบนสูตรเก่าในงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้ง2สูตรนะครับสูตรที่1ได้เลข1เลขคี่สูตรที่2ได้เลข3เลขคี่ผลปรากฏว่าออกเลข3ก็เป็นเลขคี่ทั้งหมด ก็ถูกอีกนะครับ สูตรที่1วิธีคำนวณใช้หลักแสนบวกหลัก10บนหลักแสนบวกหลักแสนนะครับโทษทีหลักแสนบวกหลักแสนแล้วก็บวก หน่วยหน้าครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2ก็ได้เลขเดียวนะครับสูตรที่2หน่วยหน้าครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2ก็ได้เลขเด่นเลขเดียวมาดูงวดใหม่นะครับ งวดใหม่ จะได้เลขอะไร คู่คี่หน่วยบนในสูตรที่1เอาหลักแสนบวกกัน2ครั้ง0บวก0ได้0บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2เลข0บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2เลข4 0บวก4ได้4สูตรแรกได้เลข4เป็นเลขคู่นะครับ ได้เลข4มาดูสูตรที่2ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่2นะบวกกันแค่2หลักนะครับใช้ หลักหน่วยหน้าครั้งที่2เลข0บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข4เท่ากับเลยนะครับ0บวก4ได้4อ้าวได้เลขเดียวกันอีกนะครับได้เลขเดียวกันอีกงวด สูตรแรกก็0บวก4 0 2ตัวบวก4สูตรที่2ก็0ตัวเดียวบวก4ได้4เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็สูตรหลักหน่วยก็เอกฉันท์นะเลข4เหมือนกันอีกครับ หรือว่างวดที่จะถึงนี้มันจะเป็นคู่กับคู่นะครับงวดก่อนในคี่กับคี่7กับ3เป็นเลขคี่กับคี่งวดนี้คู่กับคู่เลยนะครับ ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับผลสรุปนะครับหลักร้อย ร้อยบนนะครับร้อยบน ได้คู่ กับคี่ หลักร้อยนี่ มัน ตัดสินใจยากนะผมบอกเลยหลักร้อยนี่มันได้คู่กับคี่นะครับ คู่กับคี่10บนได้คู่ คู่กับคู่นะครับ หน่วยบน ก็ได้คู่ คู่กับคู่ ลองดูนะครับว่า ในวันที่ 10ในวันที่1/4/66 จะออกตรงไหนนะครับหลักร้อยจะเป็นตัวไหน หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะครับ หลักร้อยนี่อาจจะเลือกยากนะคู่กับคี่มันมา ตัวใดตัวหนึ่งแหละจะหลุดนะครับแต่หลักสิบบนคู่กับคู่ จะมาหรือไม่หลักหน่วยก็ได้คู่กับคู่นะครับรอดูผลในวันที่1นะครับ1 เมษายนนะครับถึงจะรู้คำตอบใครชอบสูตรไหนก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ ในสูตรเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1นะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยคู่คี่ก็จบไปเรียบร้อยเหลือแต่หลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สูตรคำนวณก็มีหลายสูตรนะครับผม สูตรใหม่งวดใหม่นี้กำลังเตรียมไว้อยู่นะครับ จะทยอยลงหลังจากลงสูตรเก่าเสร็จหมดนะครับ ชอบแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ